หลังจากที่น้องๆสามเณรทั้ง 12 คนได้ผ่านการบรรพชาในโครงการสามเณรปลูกปัญญาธรรมปี 9 ณ วัดมเหยง พระนครศรีอยุธยา วันนี้เราจะมาติดตามน้องๆแต่ละคนว่ามีการพัฒนาและเปลี่ยนแปลงไปอย่างไรบ้าง ไปติดตามชมกันได้เลยครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายมุนีเนตพานิชครับ ชื่อเล่นชื่อจูล่งครับ อายุ 8 ขวบครับ อยู่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับ
จูล่งจำตอนที่ไปเดินธุดงค์ได้ไหม
มันนอนไม่หลับสักคืนเลยครับ เพราะผมเห็นหัวผมเห็นเงาอะไรดำๆพระเจ้าก็บอกว่า คิดไปเองหรือเปล่า หรืออาจจะเป็นเงาของเจ้าที่เจ้าทางก็ได้ แล้วก็พยายามหลับตาไปครับ ก็ฝึกความอดทนครับทัทปาโนปิโยโหนติครับ ผู้ให้ย่อมเป็นที่รักครับ
เขาลาสิกขาไปแล้วเนี่ยเขาก็ยังมีการเข้ามาหาพระอาจารย์อยู่สามเณรจูล่งมาที่วัดบ่อยก็มาใส่บาตรแล้วก็มาช่วยเหลืองานด้วย
โอ้เปลี่ยนเยอะมากเลยค่ะหนึ่งรู้จักตื่นเช้า ปกติต้องปลุกนานนะคะไปโรงเรียนเนี่ยโหอิดออดแต่ตอนนี้ปลุกปุ๊บลุกปั๊บเพื่อที่จะมาใส่บาตรตั้งแต่สึกมายังไม่มีวันไหนเลยที่ไม่ได้มาวัด
มาทุกวันเลยครับ มาใส่บาตรครับเสาร์อาทิตย์ผมจะมาหน้าถ้ำครับ มาดูพระฉันเช้าแล้วก็มาฟังพระให้พรครับ
ระหว่างที่ หมดโครงการนี้ไปแล้วเนี่ยก็เห็นน้องเหมือนกับเป็นศิษย์วัดไปแล้วนะคะถือย่ามอะไรอย่างเงี้ยตามพระอาจารย์ไปนะคะคือน้องไม่ได้พอจบโครงการแล้วหยุดแต่น้องทำต่อเนื่องนะคะก็เป็นสิ่งที่ดีสำหรับเขา
มีวันหนึ่งเขาตอนพักเที่ยงครูเขาถ่ายรูปให้ดูว่าลุงไปนั่งสมาธิตรงหน้าองค์พระของโรงเรียน ผมก็คาดเองว่าสงสัยเขาไม่สบายมันก็เลยรู้สึกว่าอยากทำใจให้สงบอะไรประมาณนั้น
ก่อนที่เขาจะไปบวชเนี่ยเขาก็จะเป็นเด็กแบบซนๆสไตล์แบบตามผู้ชายนะคะ เวลาเรียนในห้องเนี่ยพอทำงานเสร็จเขาจะรีบแบบรีบส่งให้เสร็จก่อนเพื่อนจะไม่ค่อยมีความรอบคอบพอไปบวชมาเนี่ยค่ะคือเห็นการเปลี่ยนแปลงได้ชัดมากคืออันดับแรกคือเขานิ่งขึ้น หรือเรื่องการเรียนเนี่ยค่ะเขามีความรอบคอบมากขึ้นเขาไม่ได้รู้สึกว่าฉันจะต้องเป็นที่หนึ่งจะต้องส่งแล้วเราก็รู้สึกแบบน้องอยากให้มีโครงการอย่างเงี้ยเด็กคนอื่นอาจจะแบบจะได้ดีขึ้นแบบนี้
ตอนนี้ผมสึกออกมาผมรู้สึกว่าผมมีความรับผิดชอบมากขึ้นครับก็ตั้งใจเรียนครับการบ้านก็ทำอยู่ครับ ขอบคุณคุณลุงสุประชัยด้วยนะครับ ที่ทำให้ผมได้บวชกับน้องๆและพี่ๆและทำให้ผมมีความรับผิดชอบมากขึ้นนะครับ